กรงรักซาตานตอนที่สิบสาม เมื่ออิศราเรียกเดมอนว่าไอ้เขาหันมาพร้อมกับชักปืนจ่อที่ขมับของน้องพร้อมเหนี่ยวไกต่างคนต่างจ้องกันโดยที่ไม่ลดละ เมื่อกี้แกเรียกฉันว่ายังไงนะ ไอเดเนียลไง อยากจะยิงก็ยิงเลยเพราะมีคนแก้แค้นให้ฉันอยู่แล้ว ไออามีนนั่นเหรอฮะ ฉันไม่กลัวมันหรอก ใครบอกว่าเป็นอามีนกันล่ะ มาเฟียเฒ่าต่างหาก มาเฟียเฒ่าเกี่ยวอะไรกับแกฮะ เกี่ยวสิ ก็เขาเป็นพ่อบุญธรรมของฉันไง โอ้ แกเตรียมรอรับกรรมได้เลย ยิงสิยิงเลยยิงเลย เดเนียลหันไปทางลูกน้องเพราะเขาต้องการรู้ว่าเรื่องที่อิดพูดมามันจริงหรือเปล่า แต่พอเขารู้ว่ามันคือเรื่องจริง มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ ที่ลูกน้องเดเนียลรู้เพราะว่ามาเฟียเฒ่านั้นซื้อรถ ให้กับอิด ตอนนี้เขาเองถึงกับกัดฟันแน่น เขาไม่คิดเลยว่าจะเจอตอและตอใหญ่มากถึงมาเฟียเฒ่า จะไม่มีอิทธิพลมากเหมือนก่อนแต่ก็ยังถือว่าน่ากลัวเพราะมีพรรคพวกอยู่มาก และแต่ละคนก็ตัวเป้งๆทั้งนั้น ส่วนมาเฟียเฒ่าพอรู้เรื่องว่าอิดจับตัวไปแต่ตอนนี้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว ยอมรับว่าโกรธมากเท่ากับหยามกันจะชัด เดมอนได้ได้รับบทเรียนจากเขาอย่างแน่นอน ในไม่ช้านี่แหละ เขาจะไม่เอาคืนได้ยังไงในเมื่อรับอิดมาเป็นลูกของตนเองแล้ว ทางด้านอิด สะบักสะบอม เขาถูกพาตัวมายังจุดเดิมที่ถูกจับไป เขาสะบักสะบอมมาก ในตอนนี้ต้องหาวิธีเอาตัวรอด จะไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ เลยเข้าคลินิกเพื่อรักษาตัวเอง เพราะถ้าไปโรงพยาบาลเรื่องนี้ต้องถึงตำรวจแน่ อามีนพอรู้เรื่องก็ตามไปช่วยอิดแต่เขามาช้าไป เขาจึงตามหาอิดจนทั่วไม่รู้ว่าเดมอนพาน้องไปไว้ที่ไหน และโกดังของเขาก็ถูกปล้น แต่ดีที่โกดังนั้นไม่มีอะไรเขานึกสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่ามีคนลักลอบเข้ามาในโกดัง วันที่เขาไปกับอิด วันนั้นเขาไม่ได้เข้าใจผิดอย่างแน่นอนพอเขาคิดได้เขาก็ย้ายสินค้าทั้งหมดไปไว้ที่อื่น เขาตามหาอิดจนทั่วจนในที่สุด ก็เจอ อิดตกใจมากเขากำลังถือถุงยาออกจากคลินิก อามีนก็โผล่เข้ามาหาอิด พออิดเห็นหน้าอามีนก็รีบบอกเรื่องโกดัง กับสินค้าของเขาดูเหมือนว่าอามีนจะไม่สนใจและพาเขาไปที่โรงพยาบาล ตรวจดูอาการอีกครั้งจากนั้นเขาก็พากลับมาที่บ้าน และไม่ยอมไปไหน นี่ ทำไมนายไม่ไปสักที จะไปได้ยังไงถ้าไปแล้ว ใครจะอยู่เป็นเพื่อนอิดล่ะ ไม่ต้องหรอกฉันไม่อยากให้หมอกรู้ว่าฉันทำงานกับนาย แล้วมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับฉัน ถึงยังไงหมอกก็ต้องรู้เข้าสักวัน วันไหนก็ช่าง แต่ไม่ใช่วันนี้ นายกลับไปได้แล้ว ไม่ไป เอ๊ะ เอาน่า ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเถอะเผื่อมีอะไรให้ช่วย ช่วยอะไร เผื่อเดินไม่ไหว เผื่อหิว หรือเผื่ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าช่วย ฉันอยากให้นายช่วยฉีกสัญญาระหว่างฉันกับนาย ให้ฉันไปทำงานที่อื่นที่ไม่เสี่ยงดีกว่าไหม เรื่องนั้นคงจะไม่ได้ ชิ ฉันว่าแล้วเชียว นายนี่มัน อยากจะว่าอะไรฉันก็ว่ามาเลย ฉันยอมรับผิดทุกอย่างนั่นแหละ และที่สำคัญ ฉันจะไม่ยอมไปไหน และรับรองว่าจะไปก่อนที่หมอกจะกลับมา ก็บอกว่าไม่ต้องอยู่ไง พวกนั้นคงไม่กลับมาทำลายฉันหรอก แค่เอ่ยชื่อมาเฟียเฒ่าก็กลัวกันหัวหดแล้ว ไม่เหมือนกับนาย ช่วยอะไรก็ไม่ได้ อามีนถึงขั้นสุด เขาคุกเข่าให้กับอิศรา นายทำบ้าอะไร ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะ นายเป็นถึงมาเฟีย จะมาคุกเข่าให้กับใครก็ได้งั้นเหรอ ไม่ใช่กับใครก็ได้ แต่คนคนนั้นเป็นอีกต่างหาก อามีนยังคงคุกเข่าให้กับเขา แต่อิศราไม่ชอบเลย หมอนี่มันทำให้เขารู้สึกอึดอัด และดึงแขนของเขาให้ลุกขึ้น ทำไมล่ะ ยกโทษให้ฉันแล้วเหรอ นายไม่ได้เป็นคนทำฉันนี่ จะให้ยกโทษอะไรกัน ฉันเชื่อว่านายตามไปช่วยฉัน ฉันเองอ่ะ ก็ไม่ทันระวังตัวด้วย นายไม่ต้องห่วงแล้ว คงไม่มีใครกล้าทำอะไรฉัน กลับไปเถอะ ไม่ ขอให้ฉันอยู่เถอะนะ เพราะฉัน เพราะฉัน อิศราตั้งใจฟังว่าเขาจะพูดอะไร แต่อามีนก็ไม่พูด ในคืนนั้นอามีนจึงอยู่เป็นเพื่อนเขา พอรู้อีกทีอามีนก็ไปแล้ว หมอกลับมา และเห็นว่าพี่ชายอยู่ในห้อง อ้าว พี่ อะไร เป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงจังนอนอยู่ แล้วนี่ยาอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย นี่พี่เป็นอะไรอ่ะ บอกผมดิ ไม่เป็นอะไร แล้ว แล้วหน้าตาทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไปมีเรื่องกับใครมา พี่อิด อิดเลยโกหกหมอกไปว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อย แล้วแค่ชกต่อยกันเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอกเองได้แต่หมอกพี่ชาย โห ถ้าที่ทำงานของพี่มันโหดขนาดนี้ ก็มาอยู่กับเฮียตีเหมือนเดิมเถอะ พี่ก็อยากทำอย่างนั้น แต่มันไม่ได้นะสิ เพราะอะไรถึงไม่ได้พี่ อิดเองได้แต่ทำอำมึงอึ้ง แต่บอกว่ามันได้เงินเยอะ เขาเลยไม่อยากจะเปลี่ยนงาน หมอกเข้าใจดี แต่ไม่รู้ว่าทำไมอิดถึงได้ต้องการเงินเยอะแยะขนาดนั้น ในเมื่อตอนนี้เขาก็ช่วยทำงานแล้ว รู้สึกว่าพี่ชายจะแบกรับภาระหนักเกินไป พี่ผมจะตั้งใจทำงานและหาเงินให้ได้เยอะๆพี่จะได้ไม่ต้องทำงานที่มันต้อง เสี่ยงกับเพื่อนร่วมงานบ้าๆนี่อีก ไม่ต้องคิดมากหรอกนะพี่เจ็บขนาดนี้คิดว่ามันจะเจ็บขนาดไหนล่ะ อิดโกหกเพราะไม่อยากให้น้องไม่สบายใจกับเรื่องของเขา ทางด้านหมอกลับมาที่ห้องของตนเองเตรียมอาหารให้กับพี่ชายก่อนที่จะเข้าไปนอน แต่ก็ถูกปลุกด้วยเสียงโทรศัพท์ จะเป็นใครก็คือไทก้า หมอกต้องเดินลงมาหาเขาที่หน้าบ้าน อะไร อืมซื้อมาฝาก ฮะ แค่นี้นะแค่นี้อะไรไม่ชอบเหรอ ถ้าไม่ชอบจะไปซื้อให้ใหม่ พอเลยพอเลย คืออืมคือว่าเสียเวลานอนฉันต้องมารับของจากนายเนี่ย จะเสียเวลาสักเท่าไหร่กันเชียว เมื่อคืนนี้ไม่คิดถึงฉันเหรอ ฉันไม่ได้ไปหาที่ผับ พอดีติดงานอะ ติดงานหรือว่าติดอะไรกันแน่ หึงเหรอ หึงอะไร ไม่อยากจะคุยด้วยแล้วไปไหนก็ไปปะ หมอกหมุนตัวกลับเข้าไปในบ้านและไม่สนใจไม่สนใจไทก้าอีก เขายังแปลกใจเรื่องโกดังของพี่ชายถูกปล้น และมันก็ได้ของซะด้วย แต่ก็ยังดีของที่เดมอนได้ไปมันเป็นจำนวนที่ไม่มาก และคนที่บอกเรื่องนี้ให้กับเดมอนรู้ก็คืออิด ถ้าทางอามีนคงจะหลงอิดเอามากๆจึงไม่ได้คิดทำอะไรกับอิดเลย ถ้าเป็นเขาเขาคงไม่ปล่อยเอาไว้แน่ หมอกยืนมองไทก้าที่ไม่ยอมไปไหนสักที ยังยืนอยู่ที่หน้าบ้านก็กลัวว่าพี่ชายจะมาเห็น แล้วมันก็ใช่พี่ชายลงมาจากห้องนอนเขารีบดึงตัวพี่ชายเอาไว้ โอ๊ยโอ๊ยเบาๆหน่อยสิไอ้หมอกเจ็บนะ พี่ลงมาทำไมเนี่ยหิวน้ำแล้วทำไมไม่บอกผม นี่แกฉันก็จะลงมาดูด้วยว่าใครมา ทำไมเหรอหรือพี่รอใครอยู่ รอใครเราไม่ได้รอแล้วมันใครล่ะสรุปแล้วใครมา ฮะ แกถืออะไรอ่ะอ๋อพอดีผมสั่งข้าวนะพี่สั่งข้าว เอ๊ะ แต่ว่าแต่ว่าอะไรเล่า ของพวกนี้ราคามันค่อนสูงอยู่นะ นี่แกสั่งอาหารจากภัตตาคารเลยเนี่ย เอ่อ ผม มีบัตรกำนัลนะพี่ พอดีพี่หลังให้มาน่ะบัตรกำนัลเข้าใจคำว่าบัตรกำนัลใช่ไหม เออเออฉันไม่ได้โง่หรอก นี่แกสั่งมาขนาดนี้ เออดีเหมือนกันถ้างั้นก็กินด้วยกันเลยนะ พอกินเสร็จแกจะได้หลับยาวๆเลยไงเออก็ดีครับ แต่พอเข้ามาในครัว อิดก็หันไปมองหน้าน้องชายอ้าวแล้วเนี่ยที่แกทำไว้ล่ะ อ่าคือ เออกับข้าวที่ผมทำไว้เนี่ยพอดีผมขึ้นไปบนห้องนะพี่แล้วคิดได้ว่าไอ้บัตรกำนัลน่ะมันหมดอายุวันนี้ก็เลยต้องสั่งของมาไม่เป็นไรเนาะ ถ้ายังไงเราก็แช่ตู้ไว้ได้นะ เออเออ โอ้เกือบไม่รอดในเรา อะไรนะหมอก ไม่ไม่ไรหรอกพี่กินกันเถอะ อืม หลังจากวันนั้น อิดก็นอนรักษาตัวที่บ้าน พอหมอกออกไป อาเมนก็เข้ามา อะไรของนายเนี่ย ก็เข้ามาดูแลไง น้องชายของนายไปแล้ว ฉันเห็น อย่ามาโกหก ให้ตาย ฉันอยากจะอยู่คนเดียว นายดูปากฉันนะ ว่าฉันอยากอยู่คนเดียว ไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่ได้ เอ๋ แล้วนี่อะไรอ่ะ พาหมอมาตรวจ ฮะ อามีนพาหมอมาตรวจเขาด้วย พร้อมทั้งให้ยาเพิ่ม ไม่รู้ว่ายาอะไรบ้าง นี่นาย นี่มันยาอะไร ก็วิตามินนั่นแหละ กินกินไปเถอะ จะได้หายเร็วๆ จะได้กลับไปทำงานเร็วๆ หา ที่นายอยากให้ฉันหายเนี่ย เพื่อจะให้กลับไปทำงานให้นายใช่ไหม อืม ให้ตายเถอะ ขอบใจมาก ไม่แค่นั้น มาเฟียเฒ่ากลับมาหาอิศราที่บ้านด้วย อิศราค่อนข้างตกใจ แต่งตัวไม่เรียบร้อย ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย สวัสดีครับ คุณสุเทพ ผมไม่รู้ว่าคุณจะมา เออ คือ ไม่เป็นไร นั่งเถอะอิด มาเฟียเฒ่าพูดแล้วก็หันมองหน้าอาเมน คิดแล้วว่าหมอนี่ต้องอยู่ที่นี่ คือผมไม่เป็นไรแล้วครับ คุณคงรู้เรื่องหมดแล้ว ใช่ ฉันจะเอาคืนให้แน่ แต่เราล่ะ เลิกเรียกคุณได้แล้ว เรียกฉันว่าพ่อ ครับ พ่อ อิศราออกจะเขินๆ เมื่อต้องเรียกมาเฟียเฒ่าว่าพ่อ มันนานแล้วที่เขาไม่ได้พูดคำนี้ จะให้ฉันแก้แค้นมันยังไง บอกมาได้ หรือว่าจะให้ฉันฆ่ามัน เออ อย่าทำอย่างนั้นเลยครับ อิศรารู้ดีว่าถ้าเกิดให้มาเฟียเข้า ฆ่าเดมอนมันคงเป็นเรื่องใหญ่ อาจมีการแก้แค้นเกิดขึ้น และก็ไม่รู้ว่าใครจะถูกทำลายอีก สิ่งเดียวที่เขาห่วงคือน้องกับอา เพราะพวกนั้นคงสืบหาครอบครัวเขาได้อย่างไม่ยาก แล้วแต่คุณพ่อจะจัดการนะครับ ได้ ถ้างั้น ฉันจะจัดการให้ อ้าว แล้วเราล่ะ อามีน มานานแล้วเหรอ ครับ ผมต้องอยู่ดูแลอีก ขอบใจนะ ที่ดูแลน้อง อีกหน่อยเราคงเป็นครอบครัวเดียวกัน อิด ครับ นี่อยู่คนเดียวเหรอ แล้วน้องชายล่ะ อิดถึงกับสะดุ้ง เมื่อเขาถามถึงหมอก ทำไมต้องตกใจ เออ หมอกไปทำงานนะครับ เสียดายจังว่าจะทำความรู้จักไว้ซะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไว้คราวหน้าคงได้เจอกัน ฉันก็มาแค่นี้แหละ คงต้องกลับแล้ว เดี๋ยวผมจะไปส่งครับ ไม่ต้องหรอก เราเดินไม่ค่อยสะดวก ฉันไปเองได้ ขนาดอิดรู้อยู่แล้วว่า ยังไงมาเฟียเฒ่าก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แต่มันก็รู้สึกหวั่นใจ หมอกขับรถคันใหม่ของพี่ชายที่ได้จากมาเฟียเฒ่ามาที่ผับ แต่สิ่งที่เขาเจอ ยังไม่ทันลงจากรถเนทก็ประชิดเข้าตัว นี่เขาคงแอบตามมาแน่ๆแล้วทำไม ยังไม่เลิกลาอีกในจังหวะนั้นอยู่ๆก็มีชายประมาณสี่ห้าคนมาลุมมาตุ้ม กระทืบเนท และนั่นยิ่งทำให้หมอกไม่กล้าลงจากรถไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นพวกไหนกันแน่ศัตรูของเนทหรือว่าคนจะมาทำร้ายเขา จากนั้นเนทก็ถูกลากตัวออกไปโดยชายกลุ่มนั้นนั่นแหละแสดงว่าเป็นศัตรูของเนทแน่ๆ เขาลงมาจากรถด้วยความตื่นเต้น ในตอนนั้น เพื่อนของเขาเพิ่งมาถึง เขาออกจากบ้านไม่เคยตรงเวลาสักวันมาช้าบ้างเร็วบ้างเพื่อไม่ให้เนทจับได้ว่าเขาจะมาเวลาไหน ถึงแม้จะค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่มายุ่งแต่ที่ไหนได้ ดีที่เขาระวังเนทยังคงตามเขาอยู่แต่ก็ฉลาดมากเพราะตามมาจากที่บ้าน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเล่าพี่เนทโดนกระทืบถูกลากไปแล้ว แจ้งตำรวจไหม ไม่ต้องแจ้งพี่ลัง ไม่มีอะไรหรอก หมอนั่นมีเรื่องกับมาเฟีย ฮะพี่หลังรู้จักคนกลุ่มนั้นด้วยเหรอ ทำไมเขาจะไม่รู้จักล่ะ มาเฟียกลุ่มนี้มาเที่ยวตั้งแต่เขาเปิดผับใหม่ๆเป็นลูกน้องของมาเฟียเฒ่า ในตอนนั้น คนกลุ่มนี้โหดมาก และเพิ่งเห็นตอนนี้แหละ หลังจากที่หายไปนาน แล้วมาเจออีกทีว่าเนทกำลังทุบรถหรู ซึ่งเดิมทีทีแรกเขาไม่รู้ว่าใครอยู่ในรถ แต่ชายกลุ่มนั้นน่ะมาช่วยคนในรถอย่างแน่นอน กระทืบหมอนั่นแล้วก็ลากออกไป พอหมอกลงมาจากรถ เขาถึงได้รู้ว่าเป็นใคร และที่มากไปกว่านั้นเขายังสงสัยว่าหมอก มีความเกี่ยวข้องอะไรกับมาเฟียเฒ่า และต้องมีอย่างแน่นอนเขามั่นใจอย่างนั้น พี่หลางไม่มีอะไรหรอก แค่โดนกระทืบธรรมดาเราเข้าไปด้านในกันได้เถอะ หมอกตามพี่มาครับ หมอกเข้าไปคุยกับหลังในห้องทำงานในขณะที่เพื่อนอีกสองคนก็กระวนกระวายใจ เพราะกลัวว่าหลัง จะไม่อยากให้หมอกทำงานที่นี่ เพราะหมอกมาทำงานที่นี่ก็มีเรื่องอยู่บ่อยครั้ง มีอะไรเหรอครับพี่หลัง เรารู้จักมาเฟียด้วยเหรอ เออคือ บอกมาเถอะ พี่ไม่ได้จะยุ่งเรื่องส่วนตัวของเรานะ แต่พี่ต้องรู้ไว้บ้างในฐานะเจ้าของผับ เผื่อมีเรื่องอะไรพี่จะได้แก้ปัญหาได้ ครับ ผมรู้จักไทก้า แล้วอีกคนนึงพี่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเดมอน แค่สองคนเท่านั้นเหรอมีคนอื่นอีกหรือเปล่า คนอื่นอีกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ ผมเคยเจออีกคนนึง คนนั้นแก่หรือหนุ่ม หนุ่มครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีความสำคัญอะไรกับไทก้า แต่รู้ว่าเขาคงสำคัญมากๆ น่าจะเป็นมาเฟียเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมนึกชื่อเขาไม่ออก นึกชื่อไม่ออกเหรอ ถ้าคนใกล้ตัวของไทก้า ก็น่าจะเป็นอามีน เออ น่าจะใช่ครับ คนนี้แหละ แน่ใจนะ ว่าไม่มีคนอื่นอีก ครับ นี่พี่หลัง คิดว่าผมพูดไม่จริงเหรอครับ ไม่ใช่หรอก ขอบใจเรามากนะ เราไปทำงานเถอะ ขอบคุณครับ ผมคิดว่าพี่จะไล่ผมออกซะแล้ว จะไล่ออกทำไม ผับของพี่ไม่ได้เสียหายซะหน่อย แต่เราล่ะ ระวังตัวให้มาก เนทคือแฟนเก่าใช่ไหม เออ พี่ขอโทษนะ พอดีพี่ถามบวยเพื่อนของเรามาน่ะ แฟนเก่าก็คือแฟนเก่านะ ถ้าเราเลิกไปแล้ว ก็อย่าหันไปพบ แม้แต่จะคุย มันคงไม่เลิกลาแน่ๆ ผมก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไม เขาถึงไม่ยอมปล่อยผมสักที มันก็ห่วงก้างนะสิ พี่เจอมาเยอะ แต่พี่ขอเตือนนะ ว่าจะมีแฟนใหม่ทั้งที ก็อย่าเลือกเดมอน คือผม ผม พี่ก็ไม่ได้ห้ามนะ พี่แค่เตือนเฉยๆ ไม่อย่างนั้นเราจะเจอของหนักเลยทีเดียว ขอบคุณมากครับพี่ ไปทำงานเถอะ ครับ